How many episodes of Affair? Eight episodes. So next week was our last episode. I just finished เทรนไทยอยู่เลยจริงเหรอ ไปปั่นไปปั่นกัน คือวันนี้ที่เรามาสายรายงานตัวสายว่า รายงานตัวสายเพราะว่ามีซ้อมนิดหน่อย วันศุกร์เลยได้ไหมแน่ใจนะ ไม่งั้นมันแปลว่ามันจะจบแล้วนะโซน่าใจหายมาก ร้องไห้ตอนพูดกับพี่แฟรงค์ที่แบบนะ นะใช่ไหมนะพี่แฟรงค์งานหน้ามี live stream ไหมโซน่าไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมี แต่ว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีคนถ่ายบรรยากาศไปลงเยอะๆ Best actress thank you so much I love you ขอบคุณมากเลยดีใจมากที่ขึ้นแบบอันดับหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้มาดึกนิดหน่อยเพราะว่าอยากจะคุยกับทุกคนว่า เป็นยังไงบ้างหลังจากแบบ episode เซเว่นเสร็จอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะจะถ่าย reaction กันไปแล้ว ตอนดูก็แบบจริงๆ episode ที่ผ่านมามันก็จะมีน้ำตาแบบค่อนข้างเยอะมากตอนที่ดูอะไรเงี้ย แต่ episode นี้คือคลอเฉยๆ เราแบบเราอยากไม่เราไม่อยากร้องไห้แล้ว ขอบคุณมากเลยเก่งมากขอบคุณนะคะ รอเรื่องใหม่ทั้งคู่แล้วนะ ไปบอกแม่ให้หน่อยสิ <laughs> เห็นว่าพี่ร้องไห้ตามเลยค่ะอ๋ออย่าร้องนะ เตรียม repost คนถ่ายบรรยากาศแล้วแน่เลย ใช่แน่ๆ Hello Sonya I'm waiting for the episode for you Thank you so much What episode do you like I like every episode but I think I like episode six and eight because one and playing was happy together. <laughs> แฟนมีไทยต้องมาแล้วนะจริงเหรอ ถ้าซื้อถ้ามันไม่ใช่ซื้อถ้ามีจะมากันหรือเปล่า หนูก็อยากจะรู้แบบนั้น Your eyes มาอ่านมากี่คนพิมพ์หนึ่งมาเลย คนไทย ถ้าคนไทยมาพิมพ์หนึ่ง ถ้าเยอะ ถ้าจะเห็นว่ามันเยอะ จะไปบอกแม่ให้ นั่นหนึ่งเยอะ <laughs> ถ้าคนไทยมาพิมพ์หนึ่ง Even someday ลูกหมี and Sonya have fan meeting in Thailand. Who will comes? Let's typing number one on the comment. <laughs> You guys choose make me. Okay. Number one, number one, number ones. Let's typing number ones. Three, zero. <laughs> ว้าเรื่องนี้จบถ่ายเรื่องต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปน่าจะเป็นอืมอ๋อเรื่องที่ออนต่อจากนั้นน่าจะเป็นไทม์นะคะ หมุนเวลาตายนี่ก็สนุกมากๆเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นท่านขุนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นพีทเบฟหรือว่าจะเป็นสิงสาลาตายหรือเปล่า Affair ใกล้จบแล้วเมื่อไหร่จะเปิดกล้องเรื่องใหม่คะ เปิดพรุ่งนี้ครับ ลูกอมจะหลุดแบบล้อเล่น <laughs> It's already midnight. I'm sad when seeing you crying, best acting ever. <laughs> Thank you so much, baby. Congratulations for the episode today. After Macau, maybe uh, the country nearby Macau. The city nearby Macau. Hmm, I'm not sure. Maybe. Oh, I can't spoil anymore. Sorry. I'm not sure about the fan meeting after finish in Macau. I'm not sure. But have like four or five, maybe. Come to Philippines to open the door for her. Do you hear me? Hi guys, do you hear me? Hi guys, do you hear me? Do you hear me? My sister, my sister was calling to me to open the door for her. But I can't accept her call because I talk with you guys. Where's our M? I think she already she already go to sleep because we back home together. Can you say Xin chào Vietnam? Xin chào. Xin chào Vietnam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 . Oh my god. So back age. อันนี้ขิงปะคะว่ากลับบ้านกับเพื่อน ไหนคนไทยรีวิวหน่อย รีวิว episode เจ็ดหน่อยสิ ว่าน้ำตาแตกปะ fan meet ไทยอยากเห็นทั้งคู่ทำอาหารด้วยกัน คิดว่าน่าจะลำบากเกินไปที่จะทำบนเวที แต่ว่าฉันคิดว่าเร็วๆนี้ฉันจะชวนจะชวนทำอยู่นะ ชวนหมีทำให้หมีสอน ว้าว so cute. So if you come to Vietnam, maybe I want to go to Vietnam soon. New series, hoping for a new series. Whoa, let's tell พี่ช็อต ฉากทะเลาะคือหลังแต่งใช่ไหมคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็เขาหึงนี่ แล้วเสียงเพลงเปลี่ยนไป เสียงเพลงไม่ชอบคนขี้หึง เสียงเพลงไม่ชอบคนขี้หึงก็เลยวีดแบบ อืมเอาอย่างเงี้ยแหละทำไมอย่างนี้เลย ขอบคุณมากมากเลยสงสารเสียงเพลงกันใช่ไหมร้องไห้แล้วน่าเอ็นดู น้ำตาตกเลยครับ จะล่าแบ้อุตส่าห์ไม่ร้องสรุปร้อง อี พี อี พี ไหนตับพังสุดฉันว่า อุ้ยแต่ว่าตอนที่เอกอ่ะจริงๆนะซีนที่ยายเอกอะ try to เงี้ย คือซีนนั้นเป็นซีนที่ปวดหัวมาก เป็นซีนสุดท้ายของวัน แล้วก็ปิด location คอนโดวันวีด้วย เราคือมัน so เครียดอะจำได้ว่าตั้งแต่ถ่ายมา ซีนนั้นคือจะต้องใช้ acting coach เลย เพราะว่ามันเครียดมากๆเลย มันเป็นซีนแบบบิ๊กบึ้มที่แบบ so เครียด มาดูไลฟ์น้องซาครั้งแรกดีใจมากจริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลย ใครมา อี พี แปด บ้าง ใครจะมา อี พี แปด บ้างครับ spoil อี พี แปด หน่อยค่ะ เฮ้ย เอาเลยเหรอ อี พี จบแล้วนะ ไม่อยาก spoil เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาดูพร้อมซอนญ่ากับมะหมี่ดูเสร็จแล้วเราก็จะได้ส่งเสียงเพลงวันนี้ว่ากับสุนิยายไปพร้อมๆกัน Sold out. Today is my birthday. Happy birthday, Kim. สิบแปดเจอกันนะคะ ได้เลย มีกี่มี อี พี แปดครับ มีแปด อี พี ครับ อี พี น่าจะจบแล้วว่าใครที่ยังไม่ดู Uncensored นะคะ ก็ไปดูได้เลย ดูได้เรียบร้อยแล้ว ก็คืออัปเดตเรียบร้อยแล้ว เห็นเบื้องหลังมามีอบอุ่นกับหนูมากเลย ใช่หมีชอบหมีเป็นคนแบบชาร์จจะไวมากๆ เวลาแบบเข้าซีนอะไรที่เครียดๆอะไรเงี้ย ก็แบบจะแบบเป็นห่วงความรู้สึกหนูมากๆเลยแบบ ไม่อยากให้จบเลย จริงเหรอ หนูก็ไม่อยากให้จบใจหายมากอะพอ อี พี จริงๆอะคืออยากนับตั้งตารอวันศุกร์ทุก week เลยนะ แต่พอแบบพอ อี พี เจ็ดปุ๊บอะไม่อยากแล้ว จบแล้วมีแผนทำซีรีส์ใหม่ด้วยกันไหมคะอู้ต้องบอกพี่หยอต้องบอกแม่ครับ อยากเล่นทุกเรื่องกับหมีเลยแม่หมีน่าจะนอนแล้วนะ เพราะว่าวันนี้แม่หมีแบบไม่ได้ชาร์จพลังมา คือใช้พลังกับการซ้อมไปทั้งหมดแล้วก็เลยหลับปุ๋ยเลยครับ ดีใจที่แมส อี พี เจ็ดตับพังมากเลย เสียงเพลงต้องง้อหมอวัน ใช่ อุ๊ยเสียงเพลงต้องไปง้อหมอวันแล้ว อยากให้มีสามสิบ อี พี ครับ อยากให้มีสักหนึ่งร้อย อี พี อืม ว้าว A black coffee ตอนจบขอหวานเจี๊ยบเลยได้ไหม ได้ เอาเจี๊ยบแบบตัดขาเลยไหม ขอสองร้อย อี พี แบบเปาบุญจิ้น <laughs> เมื่อไหร่จบปะ ชอบแล้วติดตามผลงานทั้งคู่นะคะ ขอบคุณมากเลยครับ ว้าว ตื่นเต้นมากสำหรับตอนที่แปด ตื่นเต้นเหมือนกัน I'm so excited for the next episode too because it's just a last episode for us and the series is over. But you guys don't cry because it's over, because we meet each other already, okay? I love you so. Don't cry because it's over. Let's smile because it's happened. Because we know each other, we met each other. Wow. เซียนอารมณ์วันนี้เล่นถึงมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ดีใจมากๆ ใช่เพราะรู้ว่าทุกคนจะต้องร้องไห้แน่ๆเลย ก็เลยมาไลฟ์เพื่อฮิวใจสักหน่อย เพื่อมาดูด ดูด <laughs> เพื่อมาดึงดูดพลังงานดีๆให้ทุกคน ดึงดูดพลังงานดีๆให้ทุกคนกันเลย เพื่อมามอบพลังงานดีให้ทุกคนหลังจากที่ทุกคนร้องไห้เสียใจกับ episode เจ็ดไปนะคะ I don't understand what you're saying. <laughs> I love you Sonya ขอให้ราคาเข้าเยอะนะคะ ได้เลย หนูก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน หนูจะได้เจอทุกคนเยอะ ถ้าหนูงานเยอะแปลว่าหนูจะมีอีเวนต์ข้างนอกแล้วหนูก็จะได้เจอทุกคนเยอะๆ แทนที่ขนาดนี้ไม่ให้รักได้ไงอุ้ยรักเหมือนกัน รักเหมือนกันจุบุ พี่หมีไปนอนแล้ว เพราะว่าพี่หนีอ่ะเอ้ยพี่หนี พี่หมีใช้พลังงานทั้งหมดที่พี่หมีมี เพื่อซ้อมวันนี้กับสัญญาพอพี่หมีขึ้นรถปุ๊บพี่หมีสลบสลายพอพี่หมีถึงบ้านปุ๊บพี่หมีนอน พี่หมีหายไปเลย I'm crying right now because the tonight episode. <laughs> Oh, guys, I love you. Don't be crying. Come to Philippines, please. Okay, I hope so. Wow, a corgi. I love the corgi. Good night, Julie. So I just, oh, can you recommend a song? Tiptoe. <laughs> อยากเจอเหมือนวันกับเสียงเพลง อยากเจอเหมือนกัน เราจะได้ถ่ายรูปกันแบบแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันช็อตเลยนะ ถ้าจะตั้งใจอ่านจะ ถ้าจะอ่านจะออกกำลังกาย โอเค let's go guys ออกกำลังกายเลยไปออกกับหนูไหมล่ะ หนูก็จะได้ออกเหมือนกัน หนูจะออกด้วย เป็นกำลังใจให้พี่ในการออก พรุ่งนี้ต้องมาไลฟ์กับพี่หมีแล้วไหม พรุ่งนี้เป็น free days นะคะ เป็นวันหยุด คิดว่ามัมหมี่น่าจะนอนตื่นสาย You are amazing tonight. I'm so proud of you. Oh, thank you so much. I'm so happy to hear that. Thank you so much. เลิฟซีนดีที่สุดธรรมชาติเวอร์จริงเหรอ ธรรมชาติ ธรรมชาติแปลว่า ขอบคุณมากนะคะที่สองคนตั้งใจ โอ้ขอบคุณมากเหมือนกันค่ะที่ support ลูกหมีกับสัญญานะคะ คือสัญญากับลูกหมีก็เต็มที่มากๆจริง ๆ แบบทุกอย่างเลยแบบทุกคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือเต็มที่ทั้งหมดเหมือนกัน ยิ่งพี่โบนะคะ คือแบบสุดยอด amazing ที่สุดของหนู ว้าว พี่ปิง พี่ปิง it's coming. I cry a lot หลงรักพี่อะค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ จะจบแล้วคิดถึงมันกับเสียงเพลงแน่เลยทำไมไม่จัด Final อี พี ที่ Impact คะกดไม่ได้ <laughs> ฮะ ถ้าจัดที่ Impact จะ โอ้โหหลงเหลงเลยนะ Impact มัน so big อะ How many episode left? Last one episode. Ooh, Halloween's. เล่นดีจนคนเชื่อว่าเป็นแฟนกันจริงๆอ้าวเขาก็เป็นแฟนกันไง เขาเป็นแฟนกัน อยากรู้ว่าที่มาของซ่าเป็นนักแสดงได้ยังไงซ่า cast งานตั้งแต่ baby เลย คือซ่าไปนั่งกินข้าวกับแม่ ที่ข้างแบบเป็น street food อะทุกคนซ่านั่งกินข้าวตอนเด็กๆประมาณห้าขวบอะไรเงี้ยนะคะซ่านั่งกินข้าว เสร็จปุ๊บ มีผู้ชายคนหนึ่ง wow you are the best thank you ซานั่งกินข้าวแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแม่ซาจำได้เลยว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหาแม่แล้วก็พูดว่าเออแบบซาอายุเท่าไหร่ฉันเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็แบบมีโมเดลลิ่งดูแลหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออแล้วเขาก็ให้นำบัตรมาสมัยนั้นมันยังไม่ได้มีสมาร์ทโฟนแบบจริงจังอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยให้นำบัตรมาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าสนใจอ่ะให้โทรกลับไปหาเขาเขาเป็นโมเดลลิ่งที่ดูแลศิลปินอยู่ไม่ใช่ศิลปินเขาดูแลนักแสดงอยู่อะไรแบบนี้ แล้วเขาจะหางานโฆษณาให้อะไรอย่างงี้เขาก็เสร็จปุ๊บเหมือนแม่ก็เออเห็นว่าลองดูไหมล่ะไม่เสียหายอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกเราจะได้เป็นแบบนางนางเอกโฆษณาตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแม่ก็โทรไปสรุปก็โทรไปปุ๊บก็ได้งานแรกเป็นแบบ โฆษณา เค เอฟ จี โฆษณา พิซซ่าอะไรเงี้ยเยอะมากตอนเด็กๆอ่ะ แต่ว่ามีช่วงที่จะพักพักอยู่นะคะก็คือช่วงเอ่อมัธยมนะคะก็คือพักเบรกไป พอพักเบรกไปปุ๊บอะก็กลับมาใหม่ก็คือมาออดิชั่นค่ายค่ายหนึ่งนะคะ ค่ายค่ายหนึ่ง แล้วก็เข้าติดเป็นหนึ่งในเจ็ดของเด็กค่ายนั้นก็เลยได้เป็น trainee ฝึกอยู่พอฝึกเราก็ฝึกทาง acting นะคะก็คือเป็นการเรียน acting ครั้งแรกเลยจริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครั้งแรกคือตอนเด็กๆ ครั้งที่สองเนี่ยคือตอนโต แล้วแบบ อ้าวน้องไลน์มาว่ามากินมาม่าไหม เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนอ่าเล่าเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ ไลฟ์อยู่แป้งเดี๋ยวลงไปนะจ๊ะฝากต้มมาม่าหน่อยครับ ก็คือเหมือนพอเรียนการแสดงตอนเด็กไปเจ็ดขวบอะไรเงี้ยก็ได้เล่น เอ็ม วี เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นเยอะมากๆได้เล่นละครของช่องเจ็ดด้วยตอนเด็ก เสร็จปุ๊บพอโตมาเราก็พักไปช่วงหนึ่งแล้วก็ได้เข้ามาออดิชั่นเป็นเด็กศิลปินของค่ายค่ายหนึ่งใช่ไหมซึ่งตอนนั้นก็ได้มีโอกาสเรียนทั้งร้องเพลงเรียนทั้งเต้นนะคะแล้วก็เรียนการแสดงซึ่งค้นพบว่า สิ่งการเรียนร้องเพลงเนี่ย เป็นความสุขของหนูเลยคือหนูชอบมากเวลาเรียนร้องเพลงชอบมาก in love กับการเรียนร้องเพลงสุดๆก็เลยสานต่อคือไปเรียนเองนะคะเรียนเองมาตั้งแต่ตอนนั้นพอมาจบคอร์สของที่ค่ายส่งนะคะเราก็ไปเรียนเองแล้วเราก็เกือบจะมีเพลงได้เดบิวต์เป็นเป็นไอดอลสาวนะคะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปสามคนแต่ว่าด้วย สมัยนั้นนะทุกคนเศรษฐกิจมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ามันเป็นโควิด สิบเก้า นะคะฉะนั้นก็ยังเรียนไม่จบ เลยฉะนั้นเรียนไม่จบหมายถึงว่าเรียนยังไม่จบมหาลัยนะคะเวลาว่างมันก็อาจจะมีไม่ได้เยอะเราก็เลยโอเคพักเบรกกับสัญญาของค่ายค่ายนั้นไปแล้ววันหนึ่งซะก็มีผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็คืออยากหางาน ให้มันได้เยอะขึ้นเหมือนกระจายมากขึ้นนะก็เลยมีผู้จัดการส่วนตัวหนึ่งคน แล้วพี่ผู้จัดการอ่ะก็ พาซาไป cast งานเยอะมากเลยจนวันหนึ่งซามีโอกาสได้ไป cast อยู่ค่ายเชนสองห้าหกหนึ่ง ใช่แล้วก็เลยได้เจอพี่ต่อกับพี่เอครั้งแรกแล้วก็เลยได้เล่นละครเรื่องแรกก็คือฟ้าทานตะวันคือเหมือนสิ่งที่ซาได้เรียนมาทั้งหมดสองปีที่ผ่านมาไม่ได้ใช้ใช้ครั้งแรกคือละครเรื่องฟ้าทานตะวันนะคะ เราเล่นเป็นนางร้ายอย่างที่พี่ชอยกับพี่เอถามในวันออดิชั่นว่าซาน่าคะถ้าซาน่าอยากจะเล่นหนึ่งบทอะให้เลือกซาน่าอยากจะเล่นเป็นอะไรซาน่าบอกว่าอ๋อหนูอยากเป็นนางร้ายค่ะอยากลองเพราะว่ามันสนุกมากแล้วได้ไปเล่นแล้วมันสนุกจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็ได้เล่นเป็นนางร้ายอีกเรื่องนึงก็คือวงศาคณาญาตินะคะเล่นกับน้องบูเล่นกับพี่สายลับ แล้วก็กับพี่โมนะคะแล้วก็หลายๆคนเลยนะแสดงเป็นแบบพี่ๆ professional หลายคนมากๆแล้วหลังจากนั้นก็มี Club Friday อีกสองเรื่องนะคะ แล้วก็มี Affair รักเล่นกลนี่แหละค่ะ ซึ่งเส้นทางการอยู่ในวงการบันเทิงของซาร่ามาร่วมๆสิบปีแล้วนะคะจริงๆถ้าไม่นับการพักเบรกไป ร่วมๆสิบปีจริงๆหนูเคยท้อด้วยว่าแบบเออที่นี่มันไม่ใช่ที่ของหนูแน่ๆอะไรอย่างนี้ แต่แม่ ผลักดันนะคะแม่ช่วย แม่ไม่ได้ช่วยแม่ให้กำลังใจหนู แม่แบบว่า เออถ้าชอบอะทำเลยอะไรเงี้ยไปเลยไปให้สุดทั้งที่จริงๆแล้วตอนนั้นซาร่าค่อนข้างจะโตแล้วด้วยตอนเข้าเชนนี่คือแบบซาร่าบอกกับแม่เลยว่าครั้งสุดท้ายในชีวิตซาร่าแล้วที่ซาร่าจะทำตามความฝันตัวเองถ้าสมมติว่ายังไม่สำเร็จไม่เป็นไรซาร่าจะไป เลือกความฝันอันที่สองซึ่งก็คือการเป็นแอร์โฮสเตสนั่นเองแต่ซาร่าดันติด change ก็เลย ไม่ได้เป็นแอร์ แล้วแม่ก็ so proud มาจำได้ว่าวันนั้นคือแบบไปออดิชั่นคือแม่แบบพิมพ์มาก่อนเข้าห้องนะคะคือแบบกำลังจะเข้าแล้วแล้วแม่ไลน์มาว่าขอให้พี่ชอยกับพี่เอสรักลูกของแม่เหมือนที่แม่รักเท่านั้นแหละ ร้องไห้เลยแล้วหนูก็จำได้ว่าครั้งนั้นหนูพูดหนูพูดกับตัวเองว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่หนูจะได้ ทำตามความฝันของตัวเองถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ happy มากๆหลังจากคุยกับพี่ชอตพีเอสคือ happy สุดๆกลับบ้านมาพร้อมกับข่าวดีให้แม่นะคะ Nice on your English ขอบคุณที่นำต่อนะคะดีใจที่ไม่ถอดใจใช่หนูก็ดีใจเหมือนกันที่วันนั้นหนูไม่ยอมแพ้แล้วหนูไม่ถอดใจเพราะหนู happy มากๆทุกครั้งที่หนูไปกอง happy ทุกครั้งที่หนูได้ถ่าย happy ทุกครั้งที่หนูได้ร้องเพลง happy ทุกครั้งที่หนูได้ทำอะไรที่หนูทำแล้วหนูมีความสุขหนู happy มากๆแล้วหนูก็จะทำมันต่อไปไม่ว่าจะไม่มีคนเห็นหนูก็ตามหนูก็จะทำจนกว่าทุกคนจะเห็น ขอบคุณที่ทุกคนรักหนูแล้วก็ support หนูเหมือนกันหลังจากนี้หนูจะตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดให้กับให้สมกับที่ทุกคนรักหนูกับหมี แต่ว่าตอนนี้หนูจะไปกินข้าวแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้หนูใช้พลังงานเยอะมาก Okay guys, time to go because I'm so hungry. <laughs> After I finish eating, I go to sleep. It's so late night tonight. So I have to go now, okay?
วันนี้มีคนเห็นเยอะมากๆขอบคุณที่ตั้งใจสู้ต่อนะ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะคะ รักทุกคนมากๆเลย ดีใจที่มีคนเห็นในความสุขของหนูที่หนูทำให้หนูมีความสุข แล้วก็ขอบคุณที่ support หนูกับหมี เพราะว่าหมีก็คือคนหนึ่งที่อยากให้หนูเขาเรียกว่าอะไรหมีเป็นคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูอยากทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีเหมือนกัน เพราะมันไม่ใช่งานของหนูคนเดียว มันเป็นแบบ พอมีหมีปุ๊บหนูก็อยากทำให้มันออกมาให้ดีที่สุด อยากให้ดีไปด้วยกันทั้งคู่ มันเป็นเรื่องแรกของหมีเลยที่แบบหมีตั้งใจมากๆอะไรเงี้ย ไม่สิ เป็นซีรีส์ที่หมีเป็นนักแสดงนำเรื่องแรกแล้วซาก็happy แล้วก็appreciate กับหมีมากๆที่หมีตั้งใจมากๆซาก็เลยอยากทำมันออกมาให้ดี เพื่อให้ทุกคนได้เห็น ว่าแบบหมีก็คือแบบเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงเหมือนกัน เขามีsense ที่ดีมากๆนะทุกคนก่อนที่จะไปขอชมหมีนิดนึงหมีเป็นคนที่การแสดง sense ดีมากๆ ถึงแม้ว่า การเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยซาจะเรียนมาเยอะกว่าก็จริง แต่ว่าหมีเป็นคนที่เป็นม้ามืดอะทุกคนนึกออกปะหมีเป็นคนที่sense ดีมากๆในการแสดง เขารู้ว่าเขาต้องทำไง แล้วการแสดงเขามันไม่ มันไม่ได้เป็นการที่คิดมาก่อน มันมาจาก sense ณ moment นั้นเลยอะไรเงี้ย รักทุกคนมากๆ but time to go okay I have to go to eating because my sister was waiting upstairs เรื่องสองมาได้เลยค่ะ ได้เลย แต่ว่าซาจะต้องไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่สัญญาว่าหลังจากนี้จะมาไลฟ์บ่อยๆ เพราะว่ามันใกล้จะ last episode แล้วซาเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องรอซากับหมีอยู่แน่ๆ จะบอกหมีให้มาไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆนะคะ What time to go okay have a good night and have a good day okay bye bye นะครับ รักพี่ซัมพี่หมีครับ รักเหมือนกันนะทุกคน รักเหมือนกัน love you so much รักทุกคนนะคะ Thai fan inter fans love you guys so much every country fans I love you time to go have a good day and have a good night I love you too I love you too bye bye Take care. Have a good day. So recommend the alarm sounds.